แกงกะหรี่ 3.5 กิโลกรัมน่าจะเยอะที่สุด ตั้งแต่ผมกลับมากินเลยนะครับท่านผู้ชม เราจับเวลาด้วยนะครับ อยากรู้ว่าตอนเนี้ยผมยังจะกินและใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Eater Team นะครับ ผมแบงค์นะครับ วันนี้นะครับ ผมเอาจานยักษ์มาด้วยวันนี้ผมขอเข้าครัวด้วยตัวเองนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ผมยังกินข้าวแกงกะหรี่ 4 กิโลได้อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมก็เลยจัดทำเข้าครัวเองเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ผมเตรียมมาเลยวันนี้ ผมมีตาชั่งมาด้วยนี่เรามาชั่งกันเลยดีกว่าว่า วันนี้เราจะกินกันกี่กิโลนะฮะนี่ ตอนนี้มัน set zero แล้วนะครับ มาข้าวหมดหม้อ อุ้ยแตกแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห เยอะมากท่านผู้ชม โอ้ย ของผมจะเป็นข้าวไทยผสมข้าวญี่ปุ่นอย่างละครึ่งนะครับ เรามาดูน้ำหนักข้าวกันดีกว่านะครับ ว่า เท่าไหร่เมื่อกี้ set zero ไปแล้วนะครับ ข้าวทั้งหมด 1.97 เกือบ 2 กิโลตีเป็น 2 กิโลแล้วกันนะครับ 1.97 นะครับ แล้วก็แกงกะหรี่จากร้านวงคาเฟ่นะครับ นี่ น้ำแกงกะหรี่หอมมากท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมมาได้แล้วนะครับ แกงกะหรี่พร้อมน้ำ ตอนนี้อยู่ที่ 3.2 กิโลโอ้โห ยังไม่หมดนะท่านผู้ชม 3.2 กิโล เรามีไก่คาราเกะด้วยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ผักดองแดงของโปรดผมเอง มาเรามาดูกันดีกว่าครับว่ากี่กิโลฮะ ทั้งหมด 3.5 กิโลนะครับท่านผู้ชมครับหมดนี่นะครับ 3.5 กิโลกว่าๆนิดๆประมาณ 3.5 ก็พอนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมยังจะกินหมดหรือเปล่า ตอนพีคๆผมกินหมดสบายเลยนะ 4 กิโล ป่ะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe เพราะเป็นช่องใหม่ของพวกเรานะครับ Thai Eater Team นะครับป่ะลุยกันดีกว่าครับ เอาแล้วนะผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เลยนะครับ แกงกะหรี่ 3.5 กิโลกรัมน่าจะเยอะที่สุด ตั้งแต่ผมกลับมากินเลยนะครับท่านผู้ชม เราจับเวลาด้วยนะครับ อยากรู้ว่าตอนเนี้ยผมยังจะกินและใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอฝาก Lover Clinic นะครับ ศูนย์สุขภาพท่านชายครบวงจรนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่ Lover Clinic ที่โคราชได้เลยนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ขาดไม่ได้นะครับ คุณอุขนมปังถักเปียนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมชิ้นเบิ่มๆเลยนะครับ ก็ติดต่อคุณอุได้นะครับ ที่เบอร์ 095-719-8337 นะครับ ติดต่อคุณอุได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับ ก็แกงกะหรี่เราลุยเลยดีกว่านะครับ ไป มาลุยครับ แกงกะหรี่ของเรา ทำเองนะฮะ อร่อยมาก แกงกะหรี่ของผมนี่จะเป็นเผ็ดอ่อนๆนะ เผ็ดน้อย ใครอยากได้กินเผ็ดก็ ผมมีพริกให้ ไก่คาราเกะผมก็อร่อยนะ แกงกะหรี่ที่ร้านผมนะครับเครื่องแกงมันจะไม่ค่อยโดดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า บางคนเขาไม่ชอบกลิ่นฉุนเครื่องแกงอะผม ทำมาเหมาะให้สำหรับคนไทยมากกว่าผม mix and match แล้วนะฮะ เพราะบางทีแกงกะหรี่อะเครื่องมันฉุนไปอะบางคนเขาชอบแต่บางคนเขาไม่ได้เลยอะ ไก่คาราเกะอร่อยมาก เป็นครับ ผ่านไปแล้วนะครับ4 นาทีครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งจานเลยนะผู้ชมเอาใจช่วยผมด้วยนะ จะเข้าสู่นาทีที่8แล้วนะครับ8 นาทีตอนนี้จะครึ่งทางแล้วฮะ ผมเอาแมวแอบมาช่วยกินสักตัวได้ไหมครับ เวลา10 นาทีนะครับครึ่งจานอยู่เลยตายแล้ว แล้วมันจะหมดไหมเนี่ย <coughs> ตอนนี้น่าจะประมาณเหลือ1/4นะครับ สู้กันต่อฮะ เข้าเรื่องสาระกันหน่อยนะกันสำหรับใครที่เป็นนักกิน หน้าใหม่หรือว่าเป็นกำลังฝึกอยากเป็นนักกินนะครับ ผมบอกเลยว่าอย่าเอาตัวเองไปแข่งกับใครอย่างเช่นรุ่นพี่ๆเขากินไป5-6 โลแล้ว ตัวเองทำไมกินถึง2 กิโลอยู่เลยวะเมื่อไหร่จะไปกินสู้เขารุ่นพี่เขาได้อะรุ่นพี่ๆที่เขากินได้5 6 7 8 โลอะ เขาก็ผ่านจุดนี้มาแล้วจุดที่2 กิโลไม่ไหว3 กิโลเริ่มไม่ไหว4 กิโลแบบแน่นแล้วเขาผ่านจุดนี้มาหมดทุกคนนะครับเขาก็ต้องค่อยๆฝึกค่อยๆพัฒนานะครับอย่างผมอ่ะผมเคยกินได้ละ4 กิโลอ่ะเนี่ยตอนเนี้ย3 กิโลผมยังกิน ยังเหนื่อยยังจะไม่หมดอยู่นะมันก็ต้องค่อยๆซ้อมกันต่อไปฮะสำหรับคนที่ไม่เคยกินก็พัฒนาตัวเองไปทีละนิดทีละหน่อยนะ อันนี้ผมแน่นแล้วผมชวนคุยเฉย เอาละครับผู้ชม วัดใจแล้วครับตอนนี้แน่นแล้วนะฮะ โดด โอ้โหตอนนี้19 17 นาทีนะครับ เริ่มแน่นแล้ว เฮ้ยอย่าตีกัน แมวผมมันจะหวดกันแล้วนะ โอ้ยทำไมเปียก ไปเล่นน้ำมาสิ เริ่มจะไม่ไหวแล้วผู้ชม เหลือประมาณ104นะครับ23 นาที ผมจะกินแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะผู้ชม ไหวไม่ไหวแค่นั้นเอาใจช่วยกันด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ24 นาที25 นาที เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับท่านผู้ชม เหลืออีกไม่กี่คำแล้วครับ ตอนนี้ใจอย่างเดียวครับ อ๋อ1 นาทีกว่าผมจะกินให้ทันนะ เอาละท่านผู้ชมถือว่าผมประสบความสำเร็จอยู่นะครับก็หมดไปแล้วนะครับกับแกงกะหรี่ 3.5 กิโลภายในครึ่งชั่วโมงนะครับจุกมากครับตอนนี้น่าจะรู้ลิมิตตัวเองนะครับประมาณ3กิโลถึง3กิโลครึ่งนะครับถือว่าเป็นที่พอใจนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากช่องเราเลยนะครับช่องใหม่ของลูกพี่พงษ์นะครับก็เป็น Thai Eater Team นะครับก็รวบรวมนักกินก็ตอนนี้ยังมีผมมีพงษ์มีเจมส์ มีพี่โอเดี๋ยวพงก็จะสรรหานักกินไปเรื่อยๆนะครับก็มาลงช่องนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของเราตอนนี้ก็คือรับชมของเราแล้วก็คอมเมนต์ไลค์ให้กำลังใจของพวกเราด้วยครับก็ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับใครเป็น FC หน้าเก่าหน้าใหม่ก็ ติดตามกันได้นะครับก็ดูพัฒนาการของ พวกเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ